ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดูนี่ครับ ต้นผักหวานป่า นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูว่า พืชพี่เลี้ยงและดินแบบไหน ที่ผักหวานป่าชอบที่สุดอันนี้ต้องบอกว่าในสวนผมนะครับ มีผักหวานป่าหลายร้อยต้นนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มลง ทุกปีนะครับตอนนี้เป็นปีย่างเข้าปีที่3แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้เป็นต้นที่ สมบูรณ์เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนก็จะเอาไว้เป็นตัวอย่างให้เผื่อท่านมาศึกษาดูงานเผื่อท่านมาดูนะครับว่าผักหวานป่า เป็นต้นแบบไหนต้นใหญ่มันเป็นยังไงนะครับตามธรรมชาติของผักหวานป่าเนี่ย เราก็จะไม่ให้เขาสูงมากนะครับเมื่อเขาโตอย่างมาก ก็เมตรเศษๆเพราะว่าการเก็บยอดมันจะเก็บยากแต่ต้นนี้พิเศษ เป็นความภูมิใจต้นใหญ่ต้นโตต้นสวยที่สุดในสวน นะครับเพราะว่าปัจจัยที่เขางามก็คือเรื่องดินแล้วก็พืชพี่เลี้ยงเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเดี๋ยวตามไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวว่าด้วยเรื่องของดินก่อน นี่ครับ อันนี้คือดินปกติ ดิน พื้นเขาก็จะราบเรียบแบบนี้ ดินที่ผักหวานป่าชอบที่สุดก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นโพนปลวกจอมปลวกตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะเป็น ต้นสะเดาเนี่ยผมเอามาปลูกเอาเม็ดมันมาปลูก ให้เป็นทายาทมันตาย เห็นไหมครับมันตายแล้วก็มีปลวก มาแทะมาอยู่ เอาผักหวานป่ามาลง เขาก็จะงาม ผักหวานป่านี่ผมปลูกมาต้นใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านโน้นจะเห็นลำต้นชัดเจน นะครับสูง น่าจะ2 เมตรกว่าแล้ว โน่นครับ นี่เป็นต้นที่ใหญ่ที่โตที่สวยที่สุด เดี๋ยวพาไปดูด้านใน นี่ครับท่านผู้ชมดินโพนปลวกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ดินอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่จอมปลวกนะ นี่ครับลำต้นครับลำต้น ต้นนี้ครับ เห็นไหมครับใหญ่กว่าแขนแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไล่ดูเลยครับว่าเขาสูงขนาดไหน ไปโน่นไปไล่ขึ้นไป ลำต้น โน่นครับสูงแล้ว อันนี้ที่เขาแตกออกมาเนี่ยเพราะว่าเขาโดนพอมาถึงตัวเนี้ย ตอนเขาเล็กๆอยู่เขาโดนแมลงเพราะว่าสวนผมใช้เป็น เกษตรอินทรีย์ชีวภาพไม่ได้ใช้เคมี แมลงก็กัดยอดมันก็เลยแตกออกเห็นไหมครับเหมือนที่ผมทำไว้ใน EP ก่อนๆนะครับเนี่ย แตกขึ้นไปยาวโน่นครับ นี่ผมยืนอยู่พื้นนะ เนี่ยมือผมชี้ขึ้นไป สูงกว่ามือผมนู่นครับ เฉพาะ โพนปวกนี้นะครับมีต้นผักหวานอยู่เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ1ต้น ต้นนี้1อันนี้เอามาลงใหม่ครับเนี่ย นี่ต้นยังน้อยอยู่ ผมเอามาลงใหม่วิธีการปลูก ก็มีอยู่3แบบก็เข้าไปดูติดตามใน EP ก่อนๆนั้นได้นะครับ วิธีการปลูกผักหวานป่าการเพาะเมล็ดทำยังไงปลูกแบบไหนนะครับก็เข้าไปดู เห็นไหมครับ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ โตยากแต่โตแล้วยั่งยืนครับผักหวานป่า ใบใหญ่ๆโน่นอีกต้นหนึ่งครับ ตรงนั้นก็มี1ต้น2ต้น ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ10ต้นนะครับตรงนี้ เฉพาะโพนปวกโพนนี้เห็นไหมครับ นี่ก็ต้นใหญ่ผมว่าจะเอาไว้ตัวอย่าง จะไม่ตัด ถ้าเรา ตัดยอดแต่งกิ่งเราก็ต้องตัดตรงนี้แหละครับตัดออกเลยแต่ผมไม่ตัดหรอกครับผมจะเอาไว้ต้นนี้ จะไว้เป็นแบบเป็นตัวอย่างให้คนดูว่าผักหวานป่าเขาโตเขาสูงขนาดไหนนี่ครับ อันนี้คือเรื่องของดินผักหวานป่าเขาชอบแบบนี้ครับ ส่วนเรื่อง พืชพี่เลี้ยง ในสวนผมเนี่ยพืชพี่เลี้ยงเขาจะชอบที่สุดก็คือ ต้นตะขบต้นตะขบไม่ใช่ต้นที่อยู่โพนปวกนี้นะ เป็นต้นนี้ครับเนี่ยต้นตะขบต้นนี้อยู่ใกล้ๆกัน ต้นใหญ่เนี่ยในต้นตะขบที่ผมเอามาปลูก ทีนี้ทำไมตรงนี้มันมีก็เพราะว่าตะขบรากเขา จะเลื้อยไปไกลมากเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยก็เป็นรากเขาทั้งนั้นเลย รวมถึงที่เขาออกมา ต้นใหญ่แล้ว นะ มันก็ต้นตะขบนี่ก็ต้นตะขบนี่ก็ต้นตะขบ นะครับเพราะว่า ทำไมเราต้องเอาต้นตะขบ แรกๆเลยเราไม่ได้ปลูกต้นตะขบหรอกเราปลูกอันนี้ครับ ชะอมเนี่ยชะอม อันนี้มันตายไปแล้ว ชะอมนี่ปลูกคู่กันเลยเนี่ย ต้นนี้ปลูกคู่กันเลยเห็นไหมครับเนี่ยผมเอามาปลูกประมาณนี้นะครับระยะห่าง นี่ครับระยะห่างปลูกคู่กันตอนเขาเล็กๆอยู่ ใช้ต้นกล้า แล้วก็เมล็ดงอก นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นต้นกล้านะ เป็นเมล็ดงอกด้วยอีกต้นหนึ่ง ทดลองปลูกไม่ใช่กิ่งตอนนะครับ พืชพี่เลี้ยงเราก็จะใช้อยู่ เป็นต้นตะขบทำไมต้องใช้ต้นตะขบเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยต้นตะขบ ต้นตะขบก็ต้นโตพอๆกับต้นตะขบเขาโตเร็วเนาะ ส่วนผักหวานป่าต้นนี้ก็2 ปีแล้วครับเนี่ย อายุเขา2 ปีแล้ว ปลูกคู่กันนี่ต้นตะขบพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงนะครับต้นตะขบต้นเนี้ยนู่นครับต้นแม่เขาอยู่ตรงนู้น รากเขาเลื้อยตรงมาทางนี้ครับรากเขาเลื้อยตรงมาตะขบนี่ปลูกต้นนั้นปลูกที่หลังต้นนี้อีกนะครับ พอรากผ่านมาตรงนี้ นะครับรากของผักหวานป่าก็จะไปเจอกับรากของตะขบครับ เขาก็จะเกี่ยวพันกันแล้วก็ โดดกินน้ำเลี้ยงจากรากของต้นตะขบ เนี่ย ผักหวานป่าเขาถึงบอกทำไมต้องมีพืชพี่เลี้ยง เพราะว่าเขาอาศัย กินน้ำเลี้ยงจากรากของ พืชพี่เลี้ยงนี่แหละครับรากเขาจะสวยรากเขาอวบ เป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ผักหวานป่านะครับอันนี้ผมเอามาลงทีหลัง ชุดนี้ปลูกด้วย อันนี้เดี๋ยวนะ ต้นนี้ปลูกด้วยต้นกล้าครับ นี่ลำต้นเขาเห็นไหม นี่ต้นเขา ให้ดูนะ อันนี้ปลูกไว้2ต้นคู่กันเลยครับ เพราะว่าเวลาผมเพาะเนี่ย ผมเพาะผักหวานป่าผมจะไม่ได้เพาะเม็ดเดียวนะ ผมเพาะในถุงดำ ผมจะเพาะ2เมล็ดคู่กันเห็นไหมครับนี่1ต้น นี่อีก1ต้นครับนี่ ก็จะเอาไว้2เมล็ด ในถุงดำ เวลาเขาแตกเป็นต้นกล้าขึ้นมาเราก็เอามาลงคู่กันเลยอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่เราก็เอาฟางเอาดินอะไรใส่เขาดินเขาดีอยู่ตรงนี้ปลูกงามก็งามนะครับเนี่ย มีคนบอกปลูกผักหวานป่าไม่ขึ้นต้องเป็นคนมือเย็น อันนี้ผมก็ มันก็อย่างว่าแหละเนาะ ความเชื่อบางคนก็บอกปลูกอะไรก็ไม่งามมือร้อนบางคนก็บอก ปลูกยังไงอาจารย์ปลูกอะไรมันงามได้เพราะว่าเราเป็นคนมือเย็นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> นี่ครับยอดเขา นี่แตกขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูเนี่ยยอดสวยๆเห็นไหมครับ แต่ไม่รู้จะโดนแมลงแทะเมื่อไหร่ นี่อีกต้นหนึ่งนี่ครับนี่ต้นนี้ปลูกพร้อมกัน ผักหวานป่าเขาจะโตไม่พร้อมกันนะเหมือนคนเราเนี่ย คลอดพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันครับต้นนี้ อันนี้จะโตกว่าเห็นไหม เนี่ยครับเปรียบเทียบกันนะ นี่โตกว่า นี่ เห็นไหมครับ นี่ก็2สังเกตเลยจะมี2 1 2นี่ปลูกพร้อมกันมันยังโตไม่เท่ากันเลยเพราะเอาเมล็ดมาปลูกข้างกันชำใส่ถุงดำเห็นไหมครับ เดี๋ยวไล่ขึ้นมาดู นี่เขาเรียกว่ากิ่งกระโดงครับท่านผู้ชมครับ อธิบายเพิ่มเติมอันนี้ก็เด็ดออก ให้เขาแตกใหม่ การเขาเรียกการริใบผมทำไว้ในช่อง รายละเอียดก็เข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องดินอย่างเดียวกับพืชพี่เลี้ยง เลาะกิ่งดูแลเขา เราต้องดูแลใส่ใจ ทุกอย่างที่เราปลูกไม่ใช่ผักหวานป่าคือต้นไม้ทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่าง เราก็ต้องใส่ใจครับถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็ เหมือนเราไม่สนใจเขาอะเขาก็ไม่งาม นี่ครับอันนี้เขาเรียกกิ่งกระโดงนะครับท่านผู้ชมครับนี่กิ่งกระโดงได้สองกิ่งกระโดงเลย นี่ต้นแม่เขามาสะดุดตรงนี้ เขาก็งอมาทางนี้มันกิ่งกระโดงขึ้น นี่ครับกิ่งกระโดงเขาเรียกกิ่งกระโดงกิ่งนี้จะเป็นกิ่งเมน ในอนาคตกิ่งนี้จะต้องเป็นกิ่งใหญ่กิ่งนี้มันก็จะเอ็นไป ก็จะรีบลงรีบลงก็จะไม่โตกิ่งนี้จะโตกว่าแซงกิ่งนี้จะแซง นี่เขาเรียกกิ่งกระโดงกิ่งเมนครับ ยาว จากแตกออกไปข้างไหมครับแตกไปข้าง นี่โตขึ้นโตขึ้นแต่พวกนี้จะไม่ให้โตมาก เดี๋ยวสักเม็ดเนี่ย สักเม็ดหนึ่งผมก็จะ แต่งกิ่งทำยอดเพื่อที่จะเก็บขายเก็บกิน เนี่ยครับก็จะเอาไว้2ต้นเป็นตัวอย่างให้คนมาศึกษาว่าต้นใหญ่มันเป็นยังไง นี่ครับ อันนี้กิ่งกระโดงขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ แล้วก็แตกเล็กแตกน้อยออกมา จากตรงนี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ยอดงามๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอาเฉพาะโพนนี้มันมีกี่กิ่ง มีกี่ต้นกี่ยอดกัน ผมปลูกล้อมไว้หมดเลยนี่ก็ใช่ครับนี่ อีกต้นหนึ่งเห็นไหม อันนี้มันตายเอาลงสองนะมันตาย นี่ เห็นไหมครับคู่กันเลยนี่กิ่งนี้อยู่ อันนี้อ๋อไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับ อันนี้ นี่ นี่ตายโน่น เดี๋ยวไปดูโน่นครับ เดี๋ยวให้ดูภาพไกลๆบ้างเนาะ เนี่ยครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า ดินกับพืชพี่เลี้ยงแบบไหนที่ ผักหวานป่าเขาชอบ โพนปวกโพนนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงอีกครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ต้นสวยๆที่สวนไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้ที่เดียวนะครับผักหวานป่าปลูกไว้หลายร้อยต้นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโพนหนึ่ง นี่โพนนี้โพนปวกโพนนี้เหมือนกัน เดิมเขาก็เป็นต้นสะเดาเหมือนกันครับนะ ตรงนี้ นี่เป็นโพนปวกขึ้นมา ดินมันพูนขึ้นมา อันนี้เพิ่งลงได้ไม่ถึงปีนะครับ เห็นไหมครับ ต้นผักหวานป่าไม่ถึงปี ถือว่าชื่นใจมาก ทำไมต้องใช้ ล้อรถมอเตอร์ไซค์ ยางรถยนต์เก่ามอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยก็เพราะว่าเราเอามาล้อมไว้เราเอาปุ๋ยเอาดินเอาอะไรมาใส่ครับ ก็จะได้ไม่ไหลออกเวลาเรารดน้ำเวลาเจอน้ำฝนนะครับ ต้นงามๆเห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปเสียดายหรอกผักหวานป่าเราต้องแต่งยอดเขาตัด อยู่แล้วอันนี้ผักหวานป่าเราให้แมลงเป็นคนดูแลเป็นคนแต่งยอดให้ ธรรมชาติเขาจะสวยงามนี่ก็ผักหวานป่าเห็นไหมครับ นี่ก็ผักหวานป่า เฉพาะตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6ประมาณเกือบ10ต้นนะครับน่าจะ10ต้น นี่สะเดาเอาไว้เป็นทายาทเขาต้นแม่เขาตาย เมล็ดเขาร่วงลงแล้วเขาก็ขึ้นนี่ เห็นไหมครับ ปลูกไว้ข้างๆอันนี้ก็ใช่นะตะกร้าเพราะว่าผมเพิ่งเอาลงใหม่ครับ เพิ่งเอาลงใหม่ตะกร้าครอบไว้ ครอบอันโน้นไว้ นี่ เห็นไหมครับต้นเขายังน้อยอยู่ อันนี้พวกนี้จะเป็น ปลูกด้วย อันนี้นี่เห็นไหม เมล็ดงอกครับนี่เมล็ดงอกเขาสลัดเมล็ดเขาก็เป็นต้นขึ้นมาเมล็ดงอกครับ เมล็ดถั่วงอกครับ พืชพี่เลี้ยงจะเป็นชะอมปลูกคู่กันเลย ก็เข้าไปดูได้นะครับที่ผมทำไว้ที่ผมมีวิธีการ เพาะเมล็ดแบบเพาะ เมล็ดงอกทำยังไง นี่ครับ ต้นงามๆเห็นไหม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะ เยอะครับ ผมปลูกไว้เต็มครับโซนพวกนี้ นะ แถบเนี้ยใช่หมดครับ ผักหวานป่ายาวไปถึงโน่นครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ เอาตะกร้าครอบไว้ กันแดดให้เขาช่วงแรก ต้นเขายังเล็กอยู่ วันนี้ก็พามาดู ผักหวานป่า โอเคครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้วันนี้ EP นี้ ก็พามาดู เป็นสาระความรู้ก็แล้วกันเนาะในเรื่องของ ผักหวานป่าเขาชอบดิน และพี่เลี้ยงแบบไหนหัวข้อวันนี้เราก็คือ ดินพี่เลี้ยง แบบไหนที่ผักหวานป่าชอบ อันนี้ที่สวนท่านอื่นก็ไม่แน่ใจว่าแบบไหนแต่อันนี้สวนผมเขาชอบแบบนี้ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจด้วยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวว่าด้วยเรื่องของดินก่อน นี่ครับ อันนี้คือดินปกติ ดิน พื้นเขาก็จะราบเรียบแบบนี้ ดินที่ผักหวานป่าชอบที่สุดก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นโพนปวกจอมปลวกตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะเป็น ต้นสะเดาเนี่ยผมเอามาปลูกเอาเม็ดมันมาปลูก ให้เป็นทายาทมันตาย เห็นไหมครับมันตายแล้วก็มีปลวก มาแทะมาอยู่ เอาผักหวานป่ามาลง เขาก็จะงาม ผักหวานป่านี่ผมปลูกมาต้นใหญ่ที่สุดคือต้นนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านโน้นจะเห็นลำต้นชัดเจน นะครับสูง น่าจะ2 เมตรกว่าแล้ว โน่นครับ นี่เป็นต้นที่ใหญ่ที่โตที่สวยที่สุด เดี๋ยวพาไปดูด้านใน นี่ครับท่านผู้ชมดินโพนปวกมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ ดินอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่จอมปลวกนะ นี่ครับลำต้นครับลำต้น ต้นนี้ครับ เห็นไหมครับใหญ่กว่าแขนแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไล่ดูเลยครับว่าเขาสูงขนาดไหน ไปโน่นไปไล่ขึ้นไป ลำต้น โน่นครับสูงแล้ว อันนี้ที่เขาแตกออกมาเนี่ยเพราะว่าเขาโดนพอมาถึงตัวเนี้ย ตอนเขาเล็กๆอยู่เขาโดนแมลงเพราะว่าสวนผมใช้เป็น เกษตรอินทรีย์ชีวภาพไม่ได้ใช้เคมี แมลงก็กัดยอดมันก็เลยแตกออกเห็นไหมครับเหมือนที่ผมทำไว้ใน EP ก่อนๆนะครับเนี่ย แตกขึ้นไปยาวโน่นครับ นี่ผมยืนอยู่พื้นนะ เนี่ยมือผมชี้ขึ้นไป สูงกว่ามือผมนู่นครับ เฉพาะ โพนปวกนี้นะครับมีต้นผักหวานอยู่เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ1ต้น ต้นนี้1อันนี้เอามาลงใหม่ครับเนี่ย นี่ต้นยังน้อยอยู่ ผมมาลงใหม่วิธีการปลูก ก็มีอยู่3แบบก็เข้าไปดูติดตามใน EP ก่อนๆนั้นได้นะครับ วิธีการปลูกผักหวานป่าการเพาะเมล็ดทำยังไงปลูกแบบไหนนะครับก็เข้าไปดู เห็นไหมครับ อันนี้ยังต้นเล็กอยู่ โตยากแต่โตแล้วยั่งยืนครับผักหวานป่า ใบใหญ่ๆโน่นอีกต้นหนึ่งครับ ตรงนั้นก็มี1ต้น2ต้น ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ10ต้นนะครับตรงนี้ เฉพาะโพนปวกโพนนี้เห็นไหมครับ นี่ก็ต้นใหญ่ผมว่าจะเอาไว้ตัวอย่าง จะไม่ตัด ถ้าเรา ตัดยอดแต่งกิ่งเราก็ต้องตัดตรงนี้แหละครับตัดออกเลยแต่ผมไม่ตัดหรอกครับผมจะเอาไว้ต้นนี้ จะไว้เป็นแบบเป็นตัวอย่างให้คนดูว่าผักหวานป่าเขาโตเขาสูงขนาดไหนนี่ครับ อันนี้คือเรื่องของดินผักหวานป่าเขาชอบแบบนี้ครับเนี่ย ส่วนเรื่อง พืชพี่เลี้ยง ในสวนผมเนี่ยพืชพี่เลี้ยงเขาจะชอบที่สุดก็คือ ต้นตะขบต้นตะขบไม่ใช่ต้นที่อยู่โคนปวกนี้นะ เป็นต้นนี้ครับเนี่ยต้นตะขบต้นนี้อยู่ใกล้ๆกัน ต้นใหญ่เนี่ยในต้นตะขบที่ผมเอามาปลูก ทีนี้ทำไมตรงนี้มันมีก็เพราะว่าตะขบรากเขา จะเลื้อยไปไกลมากเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยก็เป็นรากเขาทั้งนั้นเลย รวมถึงที่เขาออกมา ต้นใหญ่แล้ว นะ มันก็ต้นตะขบนี่ก็ต้นตะขบนี่ก็ต้นตะขบ นะครับเพราะว่า ทำไมเราต้องเอาต้นตะขบ แรกๆเลยเราไม่ได้ปลูกต้นตะขบหรอกเราปลูกอันนี้ครับ ชะอมเนี่ยชะอม อันนี้มันตายไปแล้ว ชะอมนี่ปลูกคู่กันเลยเนี่ย ต้นนี้ปลูกคู่กันเลยเห็นไหมครับเนี่ยผมเอามาปลูกประมาณนี้นะครับระยะห่าง นี่ครับระยะห่างปลูกคู่กันตอนเขาเล็กๆอยู่ ใช้ต้นกล้า แล้วก็เมล็ดงอก นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นต้นกล้านะ เป็นเมล็ดงอกด้วยอีกต้นหนึ่ง ทดลองปลูกไม่ใช่กิ่งตอนนะครับ พืชพี่เลี้ยงเราก็จะใช้อยู่ เป็นต้นตะขบทำไมต้องใช้ต้นตะขบเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยต้นตะขบ ต้นตะขบก็ต้นโตพอๆกับต้นตะขบเขาโตเร็วเนาะ ส่วนผักหวานป่าต้นนี้ก็2 ปีแล้วครับเนี่ย อายุเขา2 ปีแล้ว ปลูกคู่กันนี่ต้นตะขบพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงนะครับต้นตะขบต้นเนี้ยนู่นครับต้นแม่เขาอยู่ตรงนู้น รากเขาเลื้อยตรงมาทางนี้ครับรากเขาเลื้อยตรงมาตะขบนี่ปลูกต้นนั้นปลูกที่หลังต้นนี้อีกนะครับ พอรากผ่านมาตรงนี้ นะครับรากของผักหวานป่าก็จะไปเจอกับรากของตะขบครับ เขาก็จะเกี่ยวพันกันแล้วก็ โดดกินน้ำเลี้ยงจากรากของต้นตะขบ เนี่ย ผักหวานป่าเขาถึงบอกทำไมต้องมีพืชพี่เลี้ยง เพราะว่าเขาอาศัย กินน้ำเลี้ยงจากรากของ พืชพี่เลี้ยงนี่แหละครับรากเขาจะสวยรากเขาอวบ เป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็ผักหวานป่านะครับอันนี้ผมเอามาลงทีหลัง ชุดนี้ปลูกด้วย อันนี้เดี๋ยวนะ ต้นนี้ปลูกด้วยต้นกล้าครับ นี่ลำต้นเขาเห็นไหม นี่ต้นเขา ให้ดูนะ อันนี้ปลูกไว้2ต้นคู่กันเลยครับ เพราะว่าเวลาผมเพาะเนี่ย ผมเพาะผักหวานป่าผมจะไม่ได้เพาะเม็ดเดียวนะ ผมเพาะในถุงดำ ผมจะเพาะ2เมล็ดคู่กันเห็นไหมครับเนี่ยนี่1ต้น นี่อีก1ต้นครับเนี่ย ก็จะเอาไว้2เมล็ด ในถุงดำ เวลาเขาแตกเป็นต้นกล้าขึ้นมาเราก็เอามาลงคู่กันเลยอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่เราก็เอาฟางเอาดินอะไรใส่เขาดินเขาดีอยู่ตรงนี้ปลูกงามก็งามนะครับเนี่ย มีคนบอกปลูกผักหวานป่าไม่ขึ้นต้องเป็นคนมือเย็น อันนี้ผมก็ มันก็อย่างว่าแหละเนาะ ความเชื่อบางคนก็บอกปลูกอะไรก็ไม่งามมือร้อนบางคนก็บอก ปลูกยังไงอาจารย์ปลูกอะไรมันงามได้เพราะว่าเราเป็นคนมือเย็นอันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> นี่ครับยอดเขา นี่แตกขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูเนี่ยยอดที่สวยเห็นไหมครับ แต่ไม่รู้จะโดนแมลงแทะเมื่อไหร่ นี่อีกต้นหนึ่งนี่ครับนี่ต้นนี้ปลูกพร้อมกัน ผักหวานป่าเขาจะโตไม่พร้อมกันนะเหมือนคนเราเนี่ย คลอดพร้อมกันแต่โตไม่เท่ากันครับต้นนี้ อันนี้จะโตกว่าเห็นไหม เนี่ยครับเปรียบเทียบกันนะ นี่โตกว่า นี่ เห็นไหมครับ นี่ก็2สังเกตเลยจะมี2 1 2นี่ปลูกพร้อมกันมันยังโตไม่เท่ากันเลยเพราะเอาเมล็ดมาปลูกข้างกันชำใส่ถุงดำเห็นไหมครับ เดี๋ยวไล่ขึ้นมาดู นี่เขาเรียกว่ากิ่งกระโดงครับท่านผู้ชมครับ อธิบายเพิ่มเติมอันนี้ก็เด็ดออกครับให้เขาแตกใหม่ การเขาเรียกการริใบผมทำไว้ในช่อง รายละเอียดก็เข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องดินอย่างเดียวกับพืชพี่เลี้ยง เลาะกิ่งดูแลเขา เราต้องดูแลใส่ใจ ทุกอย่างที่เราปลูกไม่ใช่ผักหวานป่าคือต้นไม้ทุกอย่างหรืออะไรทุกอย่าง เราก็ต้องใส่ใจครับถ้าเราไม่ใส่ใจมันก็ เหมือนเราไม่สนใจเขาอะเขาก็ไม่งาม นี่ครับอันนี้เขาเรียกกิ่งกระโดงนะครับท่านผู้ชมครับนี่กิ่งกระโดงได้สองกิ่งกระโดงเลย นี่ต้นแม่เข้ามาสะดุดตรงนี้ เขาก็งอมาทางนี้มันกิ่งกระโดงขึ้น นี่ครับกิ่งกระโดงเขาเรียกกิ่งกระโดงกิ่งนี้จะเป็นกิ่งเมน ในอนาคตกิ่งนี้จะต้องเป็นกิ่งใหญ่กิ่งนี้มันก็จะเอ็นไป ก็จะรีบลงรีบลงก็จะไม่โตกิ่งนี้จะโตกว่าแซงกิ่งนี้จะแซง นี่เขาเรียกกิ่งกระโดงกิ่งเมนครับเนี่ย ยาว จากแตกออกไปข้างไหมครับแตกไปข้าง นี่โตขึ้นโตขึ้นแต่พวกนี้จะไม่ให้โตมาก เดี๋ยวสักเม็ดเนี่ย สักเม็ดหนึ่งผมก็จะ แต่งกิ่งทำยอดเพื่อที่จะเก็บขายเก็บกิน เนี่ยครับก็จะเอาไว้2ต้นเป็นตัวอย่างให้คนมาศึกษาว่าต้นใหญ่มันเป็นยังไง นี่ครับ นี่กิ่งกระโดงขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ แล้วก็แตกเล็กแตกน้อยออกมา จากตรงนี้เขาก็จะแตกออกมาเป็นตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ยอดงามๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเอาเฉพาะโพนนี้มันมีกี่กิ่ง มีกี่ต้นกี่ยอดกัน ผมปลูกล้อมไว้หมดเลยนี่ก็ใช่ครับนี่ อีกต้นหนึ่งเห็นไหม อันนี้มันตายเอาลงสองนะมันตาย นี่เห็นไหมครับคู่กันเลยนี่กิ่งนี้อยู่ อันนี้อ๋อไม่ตายไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับ อันนี้ นี่ นี่แต่โน่น เดี๋ยวไปดูโน่นครับ เดี๋ยวให้ดูภาพไกลๆบ้างเนาะ นี่ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า ดินกับพืชพี่เลี้ยงแบบไหนที่ ผักหวานป่าเขาชอบ นะครับ โพนปวกโพนนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงอีกครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ต้นสวยๆที่สวนไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้ที่เดียวนะครับผักหวานป่าปลูกไว้หลายร้อยต้นครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโพนหนึ่ง นี่โพนนี้โพนปวกโพนนี้เหมือนกัน เดิมเขาก็เป็นต้นสะเดาเหมือนกันครับนะ ตรงนี้ นี่เป็นโพนปวกขึ้นมา ดินมันพูนขึ้นมา อันนี้เพิ่งลงได้ไม่ถึงปีนะครับ เห็นไหมครับ ต้นผักหวานป่าไม่ถึงปี ถือว่าชื่นใจมาก ทำไมต้องใช้ ล้อรถมอเตอร์ไซค์ ยางรถยนต์เก่ามอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยก็เพราะว่าเราเอามาล้อมไว้เราเอาปุ๋ยเอาดินเอาอะไรมาใส่ครับ ก็จะได้ไม่ไหลออกเวลาเรารดน้ำเวลาเจอน้ำฝนนะครับ ต้นงามๆเห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปเสียดายหรอกผักหวานป่าเราต้องแต่งยอดเขาตัด อยู่แล้วอันนี้ผักหวานป่าเราให้แมลงเป็นคนดูแลเป็นคนแต่งยอดให้ ธรรมชาติเขาจะสวยงามนี่ก็ผักหวานป่าเห็นไหมครับ นี่ก็ผักหวานป่า เฉพาะตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6ประมาณเกือบ10ต้นนะครับน่าจะ10ต้น นี่สะเดาเอาไว้เป็นทายาทเขาต้นแม่เขาตาย เมล็ดเขาร่วงลงแล้วเขาก็ขึ้นนี่ เห็นไหมครับ ปลูกไว้ข้างๆอันนี้ก็ใช่นะตะกร้าเพราะว่าผมเพิ่งเอาลงใหม่ครับ เพิ่งเอาลงใหม่ตะกร้าครอบไว้ ครอบอันโน้นไว้ นี่ เห็นไหมครับต้นเขายังน้อยอยู่ อันนี้พวกนี้จะเป็น ปลูกด้วย อันนี้นี่เห็นไหม เมล็ดงอกครับนี่เมล็ดงอกเขาสลัดเมล็ดเขาก็เป็นต้นขึ้นมาเมล็ดงอกครับ เมล็ดถั่วงอกครับ พืชพี่เลี้ยงจะเป็นชะอมปลูกคู่กันเลย ก็เข้าไปดูได้นะครับที่ผมทำไว้ที่ผมมีวิธีการ เพาะเมล็ดแบบเพาะ เมล็ดงอกทำยังไง นี่ครับ ต้นงามๆเห็นไหม เห็นแล้วก็ชื่นใจนะ เยอะครับ ผมปลูกไว้เต็มครับโซนพวกนี้ นะ แถบเนี้ยใช่หมดครับ ผักหวานป่ายาวไปถึงโน่นครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไว้ เอาตะกร้าครอบไว้ กันแดดให้เขาช่วงแรก ต้นเขายังเล็กอยู่ วันนี้ก็พามาดู ผักหวานป่า โอเคครับท่านผู้ชมครับ เช้านี้วันนี้ EP นี้ ก็พามาดู เป็นสาระความรู้ก็แล้วกันเนาะในเรื่องของ ผักหวานป่าเขาชอบดิน และพี่เลี้ยงแบบไหนหัวข้อวันนี้เราก็คือ ดินพี่เลี้ยง แบบไหนที่ผักหวานป่าชอบ อันนี้ที่สวนท่านอื่นก็ไม่แน่ใจว่าแบบไหนแต่อันนี้สวนผมเขาชอบแบบนี้ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจด้วยนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ